อืบรรยากาศแบบชนบทมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วบ้านไม้ใต้ถุนสูงก็เริ่มปิดประตูหน้าต่างกันละ แสงไฟตะเกียงลอดออกมาแบบริบหรี่คือมันเงียบนะ แต่มันเป็นความเงียบที่แบบ ชวนให้รู้สึกว่ามีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าอะไรทำนองนั้นครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ บรรยากาศแบบวังเวงนิด
ครับ นี่คือฉากที่เราจะมาคุยกันวันนี้ จากเรื่องที่ได้มาชื่อเรื่อง ปอบ เรื่องเล่าความหลอนกลางทุ่ง วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดูนะครับว่าไอ้เจ้าปอบในเรื่องเล่าชุดนี้เนี่ยคือมันคืออะไรกันแน่ ลักษณะความเชื่อเป็นยังไง แล้วมันส่งผลต่อคนในหมู่บ้านยังไงบ้างทั้งความคิดความกลัว หรือมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นจริง ๆ ตามที่บันทึกไว้นะครับ เราจะมาค่อยๆดูกัน
น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าตำนานพื้นบ้านหรือเรื่องเล่าแบบนี้นะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องผีๆสางๆธรรมดา แต่มันเหมือนเป็นกระจกเลยนะ ที่สะท้อนความเชื่อ ความกลัว หรือแม้แต่โครงสร้างสังคมของคนยุคนั้นๆ ได้ดีมากๆเลยค่ะ การทำความเข้าใจเรื่องปอบเนี่ยอาจจะทำให้เราเข้าใจมิติอื่น ๆ ของชุมชนนั้นลึกขึ้นไปอีกค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับทำความรู้จักปอบตามที่เรื่องนี้เล่าไว้ก่อน คือตามข้อมูลเนี่ยปอบไม่ใช่ผีแบบผีตายโหง วิญญาณเร่ร่อนทั่วไปนะครับ แต่เป็นเหมือนวิญญาณร้ายประเภทหนึ่ง ที่เชื่อว่าเข้าสิงคนเป็น
อ๋อ เข้าไปอยู่ในร่างคนเลย
ๆใช่ครับ พอเข้าไปแล้วเนี่ย คนที่ถูกสิงก็จะค่อยๆ ผอมลง ผอมลง อ่อนแรงลง แต่กลับกินจุมาก กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม บางทีก็ถึงขั้นแบบกินของดิบของคาว เลือดสดๆ เครื่องในดิบๆเลยก็มีครับ
แล้วที่น่ากลัวกว่านั้นอีกนะคะ คือความเชื่อเรื่องความสามารถพิเศษของปอบเนี่ยแหละค่ะ ตามเรื่องเล่าเนี่ย ปอบที่อยู่ในร่างคนแล้วเนี่ยสามารถถอดจิตหรือวิญญาณตัวเองออกจากร่างได้อีกนะคะ โดยเฉพาะตอนกลางคืน
โห ไปแต่ตัววิญญาณเลยครับ
ใช่ค่ะ เพื่อออกไปหาเหยื่อรายใหม่ ไม่ใช่แค่ทำร้ายร่างกายนะคะ แต่เป็นการไล่ล่า กัดกินวิญญาณหรือที่เรียกว่าขวัญนะคะของคนอื่น ซึ่งเชื่อว่าจะทำให้เหยื่ออ่อนแอ ป่วย หรืออาจจะตายได้เลย ความเชื่อเรื่องกินวิญญาณเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้คนกลัวกันมาก
ครับ แล้วเวลาที่คนเขาเจอกันจริงๆล่ะครับ ตามเรื่องเล่าเขาเห็นเป็นยังไง
ๆ ในบันทึกบอกว่ามักจะเห็นเป็นเงาดำๆทะมึนทะมึนนะ รูปร่างคล้ายคน แต่เคลื่อนไหวเร็วมาก วุบวับวับวับไปตามทุ่งนาชายป่า บางทีก็เหมือนคนวิ่งนะ แต่ที่น่ากลัวคือเท้าไม่ติดพื้นครับ เหมือนลอยลอยอยู่เหนือพื้นนิด
ค่ะ และถ้าใครแบบโชคร้ายจริง ๆ สบตาเขาพอดีเนี่ยนะครับคำบอกเล่าจะคล้ายๆกันเลย คือดวงตาของเงานั้นน่ะจะแดงก้ำวาวโรดเหมือนมีไฟอยู่ข้างใน จ้องมาด้วยแววตาที่แบบดุร้ายไม่เหมือนคนเลยครับ เหมือนสัตว์ร้ายหิวๆมากกว่า ซึ่งภาพนี้น่าจะติดตาคนเจอไปนานเลยนะครับ
ค่ะผม อีกอย่างที่น่าสนใจคือผลกระทบต่อคนในหมู่บ้านเลย คือเรื่องการเอ่ยชื่อปอบเนี่ยเหมือนเป็นเรื่องต้องห้ามไปเลย เขาจะไม่พูดถึงกันพร่ำเพรื่อ โดยเฉพาะตอนกลางคืน
อืมทำไมล่ะคะเขาเชื่อว่ายิ่งพูดยิ่งเหมือนเรียกหา เหมือนเชิญให้มันมาใกล้ๆตัว บรรยากาศในหมู่บ้านตอนค่ำๆก็เลยจะเงียบๆผิดปกติเลยครับ
ใช่ค่ะ ความเงียบนี่มันสะท้อนความกลัวจริง ๆ นะคะ แล้วเสียงที่มักจะมาคู่กันในเรื่องเล่าแบบนี้ก็คือเสียงหมาหอน ชาวบ้านเชื่อว่าหมามันเห็นในสิ่งที่คนไม่เห็นพอหมาหอนพร้อม ๆ กันขึ้นมาเนี่ย ชาวบ้านก็จะคิดเลยว่า พวกมันเห็นปอบหรืออะไรไม่ดีกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในความมืดแน่ๆ มันยิ่งตอกย้ำความเชื่อความกลัวให้ลึกลงไปอีกค่ะ
ครับ ทีนี้พอเชื่อว่ามีปอบอยู่จริงใช่ไหมครับ สิ่งที่ตามมาคือชาวบ้านก็จะเริ่มมองหาแล้วว่า ใครล่ะ คือร่างทรงของปอบ หรืออาจจะเป็นตัวปอบเองเลย ในเรื่องเล่านี้ก็มีคนหนึ่งที่ตกเป็นเป้าสายตาเลยครับ คือยายคำครับ
อ๋อ ยายคำ
ข้อมูลบอกว่ายายคำเป็นหญิงชรา รูปร่างผอมๆหน่อย หลังค่อมนิดๆ ผิวคล้ำกร้านจากการทำงานหนักมาทั้งชีวิต แกอยู่กระท่อมไม้เก่าๆโทรมๆที่อยู่ค่อนข้างห่างจากบ้านอื่นนิดนึง แถวๆชายหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ ลักษณะยายคำแบบนี้บวกกับพฤติกรรมที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ชอบเก็บตัวเงียบๆ แล้วก็สายตาที่นิ่งๆ จนบางทีดูเย็นชาเนี่ยนะคะ สิ่งเหล่านี้มันทำให้แกดูแตกต่างจากชาวบ้านคนอื่น ซึ่งในสังคมชนบทเล็กๆ ที่ความเชื่อยังเข้มข้นอยู่เนี่ย ความแตกต่างนี้แหละค่ะที่มักจะถูกเพ่งเล็งได้ง่าย โดยเฉพาะเวลาเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นมา
ใช่เลยครับ แล้วมันก็เริ่มมีเสียงซุบซิบ มีข่าวลือแปลกๆ เกี่ยวกับยายคำออกมา บางคนบอกเคยเห็นแกเดินอยู่แถวชายป่าตอนดึกๆ ซึ่งคนแก่ขนาดนั้นไม่น่าจะออกมาเดินคนเดียวได้แล้วมั้ง
นั่นสิคะ
บางคนก็กระซิบว่าเคยเห็นแสงไฟแปลกๆ วูบวาบจากกระท่อมแกตอนกลางคืน แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปดูใกล้ๆหรอกครับ
ที่สำคัญคือข่าวลือพวกเนี้ยมันมักจะไปผูกกับเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านพอดี เช่น วัวควาย เป็ดไก่ชาวบ้านตายแบบไม่รู้สาเหตุ หรือป่วยแปลกๆ ก็มักจะมีคนบอกว่า เออ เห็นยายคำป้วนเปี้ยนแถวนั้นก่อนหน้านี้พอดี
ความเชื่อมโยงแบบนี้ถึงจะไม่มีหลักฐานชัดๆนะครับ แต่มันก็ค่อยๆ เพิ่มน้ำหนักความสงสัยในใจชาวบ้านไปเรื่อยๆ
ค่ะค่ะ
จนสุดท้ายเสียงกระซิบพวกนั้นก็เริ่มกลายเป็นข้อสรุปแบบไม่เป็นทางการในหมู่บ้านว่ายายคำนี่แหละ ต้องเป็นปอบแน่ๆ แต่ถึงจะเชื่อกันไปแบบนั้น ก็ยังไม่มีใครกล้าพอจะไปเผชิญหน้าแกตรงๆนะครับ เพราะกลัว กลัวว่าถ้าแกเป็นปอบจริง ไปยุ่งด้วยอาจจะซวยได้
นี่คือสภาวะที่น่าสนใจมากเลยนะคะ มันสะท้อนอำนาจของความเชื่อ ความกลัว ที่แบบสามารถตีตราใครคนหนึ่งให้กลายเป็นสิ่งน่ากลัวได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีหลักฐานมายืนยัน แล้วมันก็ส่งผลต่อพฤติกรรมทั้งสองฝ่ายเลย ยายคำก็ยิ่งถูกโดดเดี่ยว เก็บตัวมากขึ้น ชาวบ้านก็เลี่ยงเลี่ยงไม่ยุ่งด้วย เด็กๆนี่โดนห้ามเด็ดขาดเลยไม่ให้ไปใกล้บ้านแก
แล้วเรื่องเล่าก็ยิ่งเสริมความเชื่อนี้เข้าไปอีกครับ คือมีเด็กๆที่อยากรู้เนี่ยแอบไปส่องใต้ถุนบ้านยายคำแล้วก็วิ่งกลับมาเล่าให้ฟังว่า เห็นกองกระดูกสัตว์เล็กๆ พวกไก่เป็ด อยู่ใต้ถุนบ้านแกจริงๆ
อืม
ภาพนี้ก็ยิ่งตอกย้ำเลยว่า ยายคำต้องเกี่ยวกับการกินของดิบของคาวแน่ๆ
แต่มันก็ยังเป็นการตีความจากสถานการณ์แวดล้อมนะคะ กระดูกสัตว์ใต้ถุนบ้าน อาจจะเป็นแค่ซากสัตว์ที่แกเลี้ยงแล้วตาย หรืออาจจะจับมากินตามปกติ แต่ในบรรยากาศของความกลัวความสงสัย ทุกอย่างมันถูกโยงไปทางเรื่องปอบได้หมดเลยค่ะ
นั่นสิครับ มันก็เลยทิ้งคำถามไว้ว่า จริง ๆ แล้วยายคำเป็นแค่หญิงชราน่าสงสารที่โดดเดี่ยว แล้วโชคร้ายกลายเป็นแพะรับบาป หรือว่าแกมีความลับอะไรซ่อนอยู่จริง ๆ เรื่องเล่านี้ก็ยังคลุมเครืออยู่ตรงนี้ครับ
ค่ะ ยังไม่เฉลยเนาะ
ครับ ทีนี้เรื่องในหมู่บ้านมันไม่ได้หยุดแค่ความสงสัยข่าวลือเกี่ยวกับยายคำแต่มันมีเหตุการณ์ที่ หนักขึ้น คือมีคนเจอสิ่งที่เชื่อว่าเป็นปอบจริง ๆ เลย คนแรกที่มีประสบการณ์ตรงตามบันทึกคือชายหนุ่มชื่ออินครับ
อ๋อ คุณอินเจออะไรคะ
ข้อความที่ 3 เล่าว่า คืนนั้นเป็นคืนเดือนหงาย อินกลับจากงานวัดหมู่บ้านข้างๆ เดินลัดทุ่งกลับบ้านคนเดียว ตอนแรกก็เดินมาปกติ แต่พอเข้าทุ่งลึกๆ ก็เริ่มรู้สึกเย็นวาบ เหมือนมีคนมองมองมาจากในความมืดนะครับ
ความรู้สึกว่าถูกมองนี่มันน่ากลัวนะคะ แม้จะยังไม่เห็นตัว แล้วอินเห็นอะไรไหมคะ
เห็นครับ ในที่สุดเขาก็หันไปเห็นเงาดำๆเงาหนึ่งเคลื่อนไหวอยู่ตรงชายทุ่ง เป็นรูปร่างคล้ายคน แต่ลักษณะมันผิดปกติ คือผอมสูงเก้งก้าง แขนขายาวลีบๆ แล้วที่สำคัญการเคลื่อนไหวมันดูเหมือนลอยๆ เท้าไม่แตะพื้น ค่อยๆ เคลื่อนไปตามทุ่งนาเงียบ
โห ลอยได้ด้วย
ๆ แล้วจุดที่ทำให้อินมั่นใจว่านี่ไม่ใช่คนแน่ๆ คือตอนที่เงานั้นหยุด แล้วหันหน้ามาทางเขาครับ แม้จะอยู่ไกลๆ แล้วก็มืดๆ สลัวๆ นะ แต่เรื่องเล่าบอกว่า อินเห็นชัดเลยว่าดวงตาของเงานั้น เป็นสีแดงก่ำเรืองแสงวาบขึ้นมาเหมือนถ่านไฟเลย
โอ้ยขนลุกเลยค่ะ
วินาทีนั้นสัญชาตญาณบอกอินเลยว่า นี่คือปอบที่ลือกันแน่
แล้วอินทำยังไงต่อคะเจอแบบนั้น
ๆ ก็กลัวสิครับ กลัวสุดขีด ไม่กล้าสบตาอีก รีบหันหลังกลับ ก้มหน้าก้มตาเดินหนี แต่แล้วก็ได้ยินเสียงตามมาครับ มันไม่ใช่เสียงฝีเท้านะ แต่เป็นเสียงเหมือนลมหายใจหอบๆลึกๆ ดังอยู่ข้างหลัง บางทีก็แว่วเหมือนเสียงหัวเราะเบาๆ เย็นๆ มากับลมด้วย
แค่เสียงก็น่ากลัวแล้วค่ะ
อินทนไม่ไหวครับ เลยตัดสินใจ วิ่ง วิ่งไม่คิดชีวิตเลย มุ่งหน้ากลับบ้านอย่างเดียว พอถึงบ้านได้ก็รีบปิดประตูลงกลอนแน่นหนา แล้วลองแอบมองย้อนกลับไปทางทุ่งนา แต่ก็ไม่เห็นเงาประหลาดนั่นแล้วครับ ทุกอย่างเงียบเหมือนเดิม
แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ เพราะในขณะที่อินกำลังตกใจอยู่นั่นเอง เสียงหมาในหมู่บ้านก็เริ่มหอนรับกันเป็นทอดๆ ดังมาจากท้ายหมู่บ้านเลย เสียงหอนที่ดังขึ้นมาตอนนั้น มันเหมือนเป็นเครื่องยืนยันเลยค่ะว่า สิ่งที่เขาเจอมาน่ะ มันไม่ใช่คิดไปเอง แต่มันคือปอบจริง ๆ เหตุการณ์ของอินนี่น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้ความเชื่อเรื่องปอบในหมู่บ้านนี้มันเข้มข้นขึ้น จับต้องได้มากขึ้น
ถูกต้องเลยครับ หลังจากคืนนั้น ความกลัวก็แพร่ไปทั่วหมู่บ้านเร็วมาก ชาวบ้านต่างพูดกันว่า ปอบมันออกอาละวาดแล้วจริง ๆ แล้วดูเหมือนว่า ความกลัวนั้นก็กลายเป็นจริงในเวลาไม่นาน เพราะเริ่มมีเหยื่อที่แสดงอาการผิดปกติเกิดขึ้นจริง ๆ ตามที่บันทึกในข้อความที่ 4 เหยื่อรายนั้นคือหญิงสาวชื่อ นางแสงจันทร์ครับ
อ๋อ นางแสงจันทร์ แล้วเธอเป็นอะไรไปคะ
ข้อมูลเล่าว่าเดิมทีนางแสงจันทร์เป็นสาวสวย ร่าเริงสุขภาพดีนะครับ แต่แล้วจู่ๆเธอก็เริ่มมีอาการแปลกๆ คืออ่อนเพลียลงเฉยๆเลย เบื่ออาหารไม่อยากกินอะไร แล้วก็ผอมลงเร็วมาก ซูบซีดลงแบบไม่กี่วันก็เห็นชัดเลย
อืม แล้วไปหาหมอไหมคะ
พ่อแม่ก็พาไปหาหมอปัจจุบันในตลาดนะครับ หมอก็ตรวจแล้วบอกว่าไม่เจอโรคร้ายแรงอะไร อาจจะแค่เพลียๆ ให้ยาบำรุงมา แต่พอกลับมาบ้านอาการก็ไม่ดีขึ้น แถมยังเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆตอนกลางคืนอีก
พฤติกรรมแปลกๆ นี่คือยังไงคะ คือบางคืนนางแสงจันทร์จะละเมอพูดออกมาค่ะ แต่เสียงที่พูดไม่ใช่เสียงเธอเอง เป็นเสียงแหบๆ เหมือนคนแก่ บางทีก็หัวเราะเสียงแหลมๆ ออกมาเฉยๆ หรือบางคืนพ่อแม่ตื่นมาเจอเธอนั่งนิ่งๆ ตาแข็ง จ้องเปลวตะเกียงในความมืด เหมือนคุยกับใครก็ไม่รู้
โอ้แล้วก็มาถึงจุดพีคเลยครับ ที่ทำให้พ่อแม่กับชาวบ้านมั่นใจว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่ๆ คืนหนึ่ง แม่นางแสงจันทร์ตื่นมากลางดึก ได้ยินเสียงกุกกักในครัว พอแอบไปดู แทบช็อกเลยครับ ภาพที่เห็นคือ ลูกสาวตัวเองกำลังนั่งยองๆกับพื้น ก้มหน้าก้มตากินตับหมูดิบๆ ที่เตรียมไว้ทำกับข้าวตอนเช้านะครับ กินแบบมุมมาม เลือดเปรอะปากเปรอะเสื้อไปหมดเลย
โอ๊ย ตายแล้ว น่ากลัวมากเลยค่ะ แล้วแม่เขาทำยังไงคะ
แม่ก็รีบเข้าไปห้าม ปรากฏว่านางแสงจันทร์ขัดขืนครับ แรงเยอะมากผิดปกติ ดิ้นสู้ ดวงตาเบิกกว้างแดงก่ำแล้วก็หัวเราะเสียงแหลมๆน่ากลัวตลอดเวลาเลย
โห อันนี้มันเกินกว่าอาการป่วยธรรมดาไปแล้วจริง ๆ ค่ะ
ครับ พอข่าวนี้กระจายออกไป ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านก็แทบจะลงความเห็นตรงกันเลยว่า นางแสงจันทร์ถูกปอบเข้าแน่ๆ คราวนี้ไม่ใช่แค่เห็นเงา หรือป่วยๆ แต่มีพฤติกรรมชัดเจนมาก แล้วคำถามต่อมาก็คือ ใครทำ
ที่ลอยๆอยู่ อาจจะเข้าสิงใครก็ได้ที่ตอนนั้นดวงตกหรือจิตใจอ่อนแอพอดี ไม่จำเป็นต้องเป็นฝีมือยายคำเสมอไป ซึ่งแนวคิดนี้ก็น่าสนใจนะคะ มันสะท้อนว่าบางทีความเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติก็ไม่ได้ผูกติดกับคนเสมอไป แต่เป็นภัยที่อาจเกิดกับใครก็ได้
นั่นสิครับ แต่ไม่ว่าต้นเหตุจะมาจากไหน ตอนนี้สถานการณ์มันแย่ลงแล้ว นางแสงจันทร์อาการหนักขึ้นเรื่อยๆ พ่อแม่ก็หมดหนทางรักษาแบบปกติแล้ว เลยตัดสินใจว่าต้องพึ่งไสยศาสตร์แล้วล่ะ คือไปตามหมอผีประจำหมู่บ้าน มาทำพิธีไล่ปอบออกจากร่างลูกสาว ก่อนที่จะสายเกินไปครับ
ค่ะ ก็ต้องหันมาพึ่งวิธีดั้งเดิมของชุมชนแล้วเนาะ
ครับ มาถึงอีกฉากสำคัญเลยครับ ที่แสดงให้เห็นว่าชุมชนรับมือกับภัยที่มองไม่เห็นนี้ยังไง นั่นคือพิธีกรรมไล่ปอบ ซึ่งบรรยายไว้ในข้อความที่ 5 คืนนั้นชาวบ้านมารวมตัวกันเยอะเลยครับ ที่ลานกลางหมู่บ้าน อาจจะเป็นศาลากลางบ้าน บรรยากาศคงจะตึงเครียดน่าดู กลัวก็กลัว แต่ก็แอบหวังว่าพิธีนี้จะช่วยได้
ค่ะ ศูนย์กลางของพิธีก็คือหมอผีประจำหมู่บ้าน ซึ่งตามเรื่องเล่าก็มักจะเป็นชายสูงอายุท่าทางขรึมๆหน่อย ในมืออาจจะมีไม้เท้าหรือของขลังต่างๆ รอบตัวก็มีเครื่องพิธี เช่น ธูปเทียน สายสิญจร น้ำมนต์ แล้วก็อาจจะมีเครื่องดนตรีง่ายๆ อย่างกลองเล็กๆ หรือกระบอกไม้ไผ่ไว้เคาะให้จังหวะอะค่ะ
พอได้ฤกษ์หมอผีก็เริ่มพิธีเลยครับ จุดธูปเทียน สวดคาถาอะไรสักอย่าง ภาษาโบราณโบราณ ฟังดูขลังๆ เสียงตีกลองเสียงเคาะไม้ไผ่ก็ดังขึ้นเป็นจังหวะ ช้าบ้างเร็วบ้าง แล้วหมอผีก็จะตะโกนเรียกให้ปอบที่สิงนางแสงจันทร์อยู่ออกไป อย่ามาเบียดเบียนกันอีก
พิธีกรรมแบบนี้มีความสำคัญมากนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องไล่ผี แต่ในทางสังคมวิทยาเนี่ย มันคือกลไกที่ชุมชนใช้รับมือกับวิกฤต หรือเรื่องที่อธิบายไม่ได้ มันช่วยสร้างความเป็นหนึ่งเดียวกันทำให้คนรู้สึกว่าไม่ได้สู้ปัญหาคนเดียว แล้วก็เป็นการยืนยันอำนาจของหมอผีกับความเชื่อของชุมชนด้วยค่ะ
ครับ แล้วนางแสงจันทร์ล่ะครับ ระหว่างพิธีเป็นไงบ้าง ตอนแรกก็นอนนิ่ง ๆ ดูอ่อนแรงมาก แต่พอพิธีเริ่มไป เสียงสวดเสียงดนตรีดังขึ้น ร่างเธอก็เริ่มมีปฏิกิริยาครับ เริ่มสั่น มือไม้จิกเกร็ง ตะเกียกตะกายเหมือนพยายามจะดิ้น ตาเบิกกว้างแดงก่ำแล้วก็กรีดเสียงแหลมๆออกมาเป็นพักๆ ฟังดูทรมานปนน่ากลัวเลยครับ
แล้วก็มาถึงช่วงไคลแม็กซ์ของพิธีใช่ไหมคะ ที่ชาวบ้านเล่ากัน ในช่วงขณะหนึ่ง ท่ามกลางเสียงสวดเสียงดนตรีที่ดังมากๆเนี่ย มีชาวบ้านหลายคนยืนยันตรงกันว่า พวกเขาเห็นเงาดำทะมึนร่างหนึ่ง ลอยพุ่งออกมาจากร่างของนางแสงจันทร์เลย เงานั้นรูปร่างสูงๆโปร่งๆแต่ดูบิดเบี้ยวไม่ชัดเจน ลอยคว้างอยู่เหนือพื้นเหมือนควันดำๆทึบๆนะคะ
มีรายละเอียดที่น่าขนลุกกว่านั้นอีกครับ บางคนบอกว่าเห็นเงานั้นทำท่าเหมือนกำลังใช้ลิ้นเลียอะไรในอากาศ ก่อนที่มันจะพุ่งหายวับเข้าไปในความมืดทางทุ่งนาไปเลย
โห แล้วพอเงาดำนั้นหายไป นางแสงจันทร์เป็นยังไงต่อคะ
ก็สงบนิ่งลงทันทีเลยครับ ร่างที่ดิ้นดิ้นอยู่ก็หยุด แม้จะยังดูเพลียๆซีดๆอยู่ก็ตาม ชาวบ้านที่มุงดูก็พากันถอนหายใจโล่งออกไปตามๆกัน เชื่อว่าพิธีสำเร็จแล้ว ไล่ปอบออกไปได้แล้ว
ค่ะ แต่เหมือนหมอผีจะเตือนอะไรไว้อีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หมอผีก็ยังทิ้งท้ายเตือนไว้บอกว่า ปอบตนนี้มันแค่ถูกไล่ออกจากร่างนางแสงจันทร์ไปนะ แต่มันยังไม่ตาย ไม่ได้หายไปไหน ยังวนเวียนอยู่แถวๆหมู่บ้านหรือทุ่งนานี่แหละ รอโอกาสเข้าสิงร่างใหม่ที่อ่อนแอ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องหมั่นทำบุญ รักษาตัว รักษาใจให้เข้มแข็ง อย่าเปิดช่องให้มันกลับมาได้อีก
อืม ก็คือยังไม่จบสิ้น ยังต้องระวังตัวกันต่อไป
ครับผม แม้ว่าพิธีจะช่วยนางแสงจันทร์ได้ แต่ดูเหมือนความกลัว ความไม่แน่นอน มันก็ไม่ได้หายไปจากหมู่บ้านง่าย ๆนะครับ อย่างที่ข้อความชุดสุดท้าย 6 7 8 เล่าต่อมา บรรยากาศหลังจากนั้น แม้จะดูสงบลง แต่ก็เป็นความสงบที่ยังระแวงระแวงกันอยู่
ค่ะ นางแสงจันทร์เองก็ค่อยๆฟื้นตัว แต่ก็ยังดูอ่อนแอไม่สดใสเหมือนเดิม อาจจะเพราะเจอเรื่องหนักมานะคะ ชาวบ้านแม้จะโล่งใจที่เธอปลอดภัย แต่ความกลัวปอบก็ยังอยู่ บางกลางคืนทุกคนก็ยังรีบเข้าบ้านเหมือนเดิม บางคืนก็ยังมีคนอ้างว่าเห็นเงาแปลกๆไกลๆแถวทุ่งนา หรือได้ยินเสียงแปลกๆลอยมากับลมบ้าง
โดยเฉพาะอินครับ คนที่เคยเจอมาแล้ว เขายังฝังใจอยู่เลย บางทีตื่นเช้ามาเจอรอยเท้าเปื้อนโคลนแปลกๆ รอบบ้าน ทั้งที่ไม่ใช่รอยเท้าคนในบ้าน หรือบางคืนนอนๆอยู่ ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนหัวเราะเบาๆ ดังมาจากนอกหน้าต่าง มันยิ่งตอกย้ำว่าสิ่งที่เขาเจอมันยังอยู่ใกล้ๆ
แล้วสถานะของยายคำลาล่ะคะ หลังจากเรื่องนางแสงจันทร์แล้วก็มีพิธีไล่ปอบไปแล้ว แกเป็นยังไงต่อ ชาวบ้านมองแกยังไงคะ
นั่งเงียบๆ ใต้ถุนบ้านเก่าๆ หลังนั้น สายตาดูว่างเปล่า เลื่อนลอย ชาวบ้านเองก็ยังสงสัยในตัวแกไม่เปลี่ยนเลย
อืม ความสงสัยยังอยู่
ใช่ครับ บางคนก็ยังเชื่อว่ายายคำนั่นแหละตัวการ เลี้ยงปอบส่งไปทำร้ายคนอื่น บางคนก็เริ่มสงสัยว่า หรือจริง ๆ แล้วยายคำเองก็อาจจะเป็นเหยื่อเหมือนกัน ถูกปอบสิง แต่แก่แล้วเลยทนได้ ไม่แสดงอาการรุนแรงเท่า หรือสุดท้าย แกก็แค่คนแก่โดดเดี่ยวที่โชคร้าย ถูกสังคมหาเรื่องให้เป็นแพ้ไปเท่านั้นเอง มันไม่มีใครรู้คำตอบจริง ๆ เลยครับ
ประเด็นเรื่องแพ้รับบาป scapegoating เนี่ยเป็นนกลไกทางสังคมที่น่าสนใจมากนะคะ ในสถานการณ์ที่คนกลัว ไม่แน่นอน หรือเจอภัยที่อธิบายไม่ได้เนี่ย คนเรามักจะพยายามหาผู้ร้าย หรือสาเหตุที่จับต้องได้ เพื่อจะได้รู้สึกว่าควบคุมสถานการณ์ได้ การชี้เป้าไปที่คนที่ดูแตกต่าง หรืออยู่นอกกรอบ อย่างยายคำในเรื่องนี้ จึงเกิดขึ้นได้บ่อยในหลาย ๆ ที่เลยค่ะ มันช่วยลดความกลัวที่คลุมเครือลงได้ชั่วคราว แต่ก็อาจจะสร้างความไม่ยุติธรรมให้คนที่ถูกกล่าวหาได้มาก ๆ เลย
แล้วเรื่องเล่าก็ยิ่งทิ้งปมปริศนาเกี่ยวกับยายคำให้ซับซ้อนขึ้นไปอีกครับ เพราะในข้อความที่ 7 เล่าว่ามีคืนหนึ่ง อินที่ยังระแวงระแวงอยู่เนี่ย ลองออกไปสังเกตการที่ทุ่งนาอีกครั้ง และเขาก็เห็นเงาดำที่เชื่อว่าเป็นปอบนั่นแหละครับ ลอยนิ่งๆ กลางทุ่ง ตาแดงก่ำเหมือนเดิม แต่ที่ทำให้ตกใจกว่าคือ คราวนี้เห็นร่างยายคำปรากฏตัวขึ้นยืนอยู่ไม่ไกลจากเงาดำนั้นด้วย สายตายายคำดูนิ่งๆ อ่านไม่ออก แต่ก็ดูลึกลับแปลก
โห ยืนอยู่ด้วยกันเลยเหรอคะ
ๆ ยังไม่หมดครับ ข้อความที่ 8 ยังเสริมอีกว่าไม่ใช่แค่อินคนเดียว มีชาวบ้านคนอื่นในคืนต่อๆมาก็อ้างว่าเห็นคล้ายๆกัน คือเห็นยายคำยืนริมทุ่ง แล้วทำท่าเหมือนยกมือ เรียกอะไรบางอย่าง หรือเหมือนกำลังสั่งการ แล้วทันใดนั้นเอง เงาดำที่เชื่อว่าเป็นปอบก็ปรากฏตัวขึ้น ลอยอยู่เหนือทุ่ง เหมือนรอรับคำสั่งหรือสื่อสารอะไรกับยายคำอยู่
โอ้โห อันนี้ยิ่งงงไปใหญ่เลยนะคะ ตกลงความสัมพันธ์ระหว่างยายคำกับปอบมันคืออะไรกันแน่ ยายคำเป็นคนคุมปอบ หรือยายคำเป็นแค่ร่างที่ปอบใช้ปรากฏตัว หรือว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญที่ชาวบ้านเอามาผูกเรื่องกันเองเพราะกลัวอยู่แล้ว
นั่นสิครับ
เนี่ยแหละค่ะ คือเสน่ห์และความน่ากลัวของเรื่องเล่าแบบนี้ มันมักจะทิ้งความคลุมเครือ ทิ้งปริศนาไว้เสมอ ไม่มีคำตอบสุดท้ายที่ชัดเจน ซึ่งความไม่แน่นอนเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้ความเชื่อและความกลัวมันยังคงอยู่ และฝังรากลึกลงไปในใจคนในชุมชนนั้นต่อไปเรื่อยๆ เพราะตราบใดที่ยังหาคำอธิบายชัดๆ ไม่ได้ ปอบก็ยังเป็นภัยที่มองไม่เห็น และยายคำก็ยังเป็นคนลึกลับที่วางใจไม่ได้อยู่ดี
ครับ จากที่เราได้ลองคุยกันสำรวจเรื่องเล่าชุด ปอบ เรื่องเล่าความหลอนกลางทุ่งนี้ ก็ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ เกี่ยวกับความเชื่อเรื่องปอบในชุมชนนี้ ตั้งแต่ลักษณะ ความน่ากลัวของมัน การเข้าสิงคน การที่ความกลัวมักจะไปตกที่คนชายขอบอย่างยายคำประสบการณ์ตรงของอินที่ยิ่งตอกย้ำความเชื่อ การรับมือของชุมชนผ่านพิธีกรรม และสุดท้ายคือปริศนาที่ยังคงอยู่ ไม่คลี่คลาย
ใช่เลยค่ะ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันชวนให้เราคิดต่อไปได้หลายอย่างเลยนะคะ ทั้งเรื่องพลังของเรื่องเล่า ความเชื่อที่มันสร้างความกลัวขึ้นมาได้ยังไง แล้วมีอิทธิพลต่อการกระทำความสัมพันธ์ของผู้คนยังไงบ้าง รวมถึงปรากฏการณ์การหาแพะรับบาปที่มักเกิดขึ้นเมื่อเจอเรื่องร้ายๆที่อธิบายไม่ได้ ซึ่งสะท้อนความเปราะบางในใจเราเมื่อต้องเจอกับความไม่แน่นอน และการที่ตำนานเหล่านี้ยังถูกเล่าต่อไปเรื่อยๆ ก็อาจจะบอกเราได้ว่า ความกลัวในสิ่งลี้ลับ หรือสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจจริง ๆ มันเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ที่เราอาจจะหนีไม่พ้นก็ได้นะคะ
น่าคิดตามมากๆครับ งั้นสุดท้ายนี้อาจจะขอทิ้งคำถามชวนคิดไว้นิดนึงนะครับว่า ในเรื่องเล่าที่เราคุยกันมาเนี่ย อะไรคือสิ่งที่น่ากลัวกว่ากันแน่ ระหว่างปอบ ซึ่งเป็นตัวตนเหนือธรรมชาติที่อาจจะมีจริงหรือไม่ก็ได้ กับความกลัวและความสงสัยที่มันอยู่ในใจของคนเอง ความกลัวที่สามารถชี้นิ้วกล่าวหาเพื่อนบ้าน ให้กลายเป็นปีศาจในสายตาคนอื่นได้ โดยที่อาจจะมีไม่ใครรู้ความจริงเลย หรือบางที พลังที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่ที่ตัวปอบ แต่อยู่ที่ความเชื่อในเรื่องปอบนั่นเอง ที่มันสามารถหล่อหลอมพฤติกรรมกำหนดความสัมพันธ์ และสร้างความเป็นจริงอีกชุดหนึ่ง ให้กับผู้คนในชุมชนแห่งนั้นได้อย่างทรงพลังมาตลอด